คลิปนี้นะคะเราอยู่กันที่ตึกขายส่งเครื่องสำอางเมืองกวางโจวนะคะ ใครอยากขายเครื่องสำอางสกินแคร์มาดูคลิปนี้ค่ะ ตึกนี้ก็จะมีทั้งหมด ห้า ชั้นนะคะ แต่ละชั้นมีสินค้าตามนี้ค่ะ ใครอยากมีแบรนด์เป็นของตัวเองก็สามารถมาสั่งทำ โอ อี เอ็ม ได้นะคะ ตึกเขาก็คือสวยสะอาดตามากๆเลยค่ะ แต่ละร้านนะคะก็จะเป็นโรงงานมาเปิดหน้าร้าน อย่างเช่นร้านนี้นะคะ ก็จะเป็นร้านขายเครื่องสำอาง สามารถให้เขาตีเป็นแบรนด์ของเราได้ หรือว่าให้เขาทำสูตรขึ้นมาใหม่ก็ได้เหมือนกันค่ะ ลูกทัวร์เราก็ลองสั่งซื้อตัวอย่างไป test ดูนะคะ แต่ฟ้าสมัคร Alipay ให้ก็จ่ายเงินกันคล่องเลยค่ะ น้ำยาทาเล็บอุปกรณ์ทำเล็บนะคะ ถ้าใครไม่อยากบินไปไกลถึง อี อู นะคะ ก็มาดูที่นี่ได้ใกล้กว่า แล้วก็มีของเยอะเป็นโรงงานผลิต ถ้าเราอยากมีน้ำยาทาเล็บเป็นแบรนด์ของตัวเองนะคะ ก็สามารถมาสั่งตีแบรนด์ได้ที่นี่เลยค่ะ อุปกรณ์ต่อขนตาขนตาปลอมต่างๆนะคะ มาซื้อที่นี่ได้นะคะ ราคาดีเอาไปขายส่งได้เลย นอกจากนี้นะคะสำหรับใครที่ขายสกินแคร์เครื่องสำอางนะคะ บรรจุภัณฑ์ก็เป็นเรื่องที่สำคัญนะคะ ที่นี่ก็จะมีบรรจุภัณฑ์ทั้งหมด หนึ่ง ชั้นเลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นบรรจุภัณฑ์ cushion นะคะ น่ารักมาก ท่านไหนนะคะที่ขายสกินแคร์เครื่องสำอาง อยากหาของสัมมนาคุณให้ลูกค้านะคะ กระเป๋าเครื่องสำอางก็สามารถเอาไปเป็นของแถมหรือว่าจะนำไปขายเพื่อเพิ่มตัวสินค้าได้ค่ะ โซนนี้ก็จะเป็นโซนนวัตกรรมความงามนะคะ บอกเลยว่ามีหลากหลายมาก มีเครื่องเยอะแยะมากมายนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเครื่องนวดหน้า เครื่องยกกระชับ เครื่องมาร์กหน้า ก็มีหมดเลยค่ะ มาดูสินค้าที่นี่ก็สามารถเอาไปเปิดคลินิกได้เลยนะคะ โซนนี้ก็จะเป็นโซนอุปกรณ์เสริมความงามที่ไว้ใช้ที่บ้านนะคะ บอกเลยว่าราคาดีมาก เอาไปขายกำไรเพิ่ม สองถึงสาม เท่า สินค้าแบบนี้นะคะ ถ้าราคาดีพอสู้กับคนอื่นได้ ทำคลิป TikTok ทำคลิปรีวิวดีๆเนี่ย ฟ้าบอกเลยว่าขายปังมากๆ พวกนี้ฟ้าก็ถ่ายมาเยอะเลยนะคะ ฟ้าคิดว่ามันน่าสนใจดีค่ะ ร้านทำผมอุปกรณ์ทำผมก็มีนะคะ มีตั้งแต่เก้าอี้กระจก เตียงสระผมแบบโมเดิร์นมากๆ อุปกรณ์สำหรับร้านสปาเขาก็มีนะคะ อากาศหนาวๆเนี่ยคนจีนเขาก็จะชอบทำสปาไปซาวน่ากันค่ะ นอกจากนี้นะคะก็ยังมีสินค้าอื่นๆ อีกเยอะแยะมากมายนะคะ ใครที่สนใจอยากไปดูก็สามารถกดคอมเมนต์ได้เลยค่ะ คลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย ฝากติดตามคลิปต่อไปด้วยนะคะ